สวัสดีครับ ตอนนี้พี่แผนอยู่ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ม.ขอนแก่นนะครับ วันนี้แผนจะพาไปรู้จักกับรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับที่เรียนอยู่ที่นี่นะครับ เรียนที่คณะวิศวกรรมม.ขอนแก่นนะครับ และพิเศษสุดก็คือวันนี้นะครับรุ่นพี่ที่มาพูดคุยกับเรานะครับ เป็นรุ่นพี่ที่เป็นผู้หญิงนะครับ เราจะได้คลายข้อสงสัยกันว่าผู้หญิงเนี่ยเรียนวิศวะเนี่ยยากไหมนะครับ แล้วก็มีการเตรียมตัวสอบยังไงนะครับ แล้วก็การใช้ชีวิตในรั้วมหาลัย การใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางคณะที่มีผู้ชายเยอะเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะคุยกันกับพี่อัน ที่คณะวิศวกรรมม.ขอนแก่นครับไป
สวัสดีค่ะ อันค่ะ นางสาวรดิศธรลุ่งเป้า จบจากโรงเรียนสุรนารีวิทยา ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้าค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่คณะวิศวกรรมม.ขอนแก่นนะครับ อยู่กับพี่อันนะครับ อยากให้พี่อันแนะนำตัวสั้นๆก่อนครับ
สวัสดีค่ะ พี่อันค่ะ ตอนนี้นะคะเรียนอยู่ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้ากำลังค่ะ ปี2ค่ะ
ตอนที่พี่อันอยู่ม.ปลาย พี่อันเรียนที่โรงเรียนไหนครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นยังไงบ้างตอนนั้น
ตัวอันนะคะเรียนที่โรงเรียนสุรนารีวิทยาค่ะ ที่โคราชนะคะ
ครับ ครับ
เรียนมาในสายวิทย์คณิตค่ะ
เด็กวิทย์คณิต
ค่ะ
ครับ ตอนม.ปลายพี่อันเป็นเด็กเรียนเด็กกิจกรรมหรือว่าประมาณไหนครับตอนนั้น
อ๋อไม่ค่ะ หนูจะไม่กิจกรรมแล้วก็ไม่เรียนจ๋าค่ะ แต่กิจกรรมก็ทำถ้าเขาบังคับให้ทำใช่
อืม <laughs> ครับ
แต่ว่าถ้าเรียนหนูก็ไม่ได้ถึงกับว่าเรียนแบบเก่งๆต้นห้องไปเลยค่ะ เพราะว่าเวลาหนูเรียนหนูเกรดหนูก็อยู่ประมาณกลางๆถึงปลายๆห้องนะคะ
อืม
หนูไม่ได้แบบเรียนเก่งขนาดนั้น
อืม พอจะบอกได้ไหมครับว่าตอนม.ปลายเกรดประมาณไหน
เฉลี่ยรวมใช่ไหมคะประมาณ
ครับ
3.5 ค่ะ
ประมาณ 3.5 นะพี่แผนอยากรู้ว่าตอนม.ปลายพี่อันเนี่ยมีวิชาที่ชอบเป็นพิเศษอย่างนี้ไหมครับตอนนั้น
ถ้าของสายนะคะ ที่หนูเรียนวิทย์คณิตเพราะว่าหนูชอบคณิตค่ะ
อืม
พอมาเจอฟิสิกส์ก็เรียนได้ค่ะ แต่ที่ไม่เอาเลยคือชีวะค่ะ
ไม่ชอบชีวะทำไมไม่ชอบชีวะ
มันจำเยอะ
จำเยอะ
ใช่ หนูได้2ชีวะ 2.5 เงี้ยค่ะ หนูไม่เคยได้มากกว่านี้เลยหนูก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางหนู
อืม อื ม ไอตัววิชาที่เราไม่ชอบอะเราทำยังไงกับมันอะปล่อยไปเลยหรือว่าจะมีพยายามเอาสู้มันอยู่
ก็ ไม่ จะไม่ปล่อยค่ะ ถ้าไม่ได้ก็พยายามให้เข้าใจอย่างน้อยให้มันผ่านที่มันไม่ต้องไปเรียนใหม่อีกรอบนึงอะค่ะ
อืม
ผ่านเกณฑ์ตามเพื่อนมาจะได้ไม่ต้องไปสอบใหม่หลังเพื่อน
ครับ รู้ตัวตอนไหนว่าอยากจะเรียนคณะวิศวะครับ
คือทางบ้านนะคะ พ่อเป็นวิศวะอยู่แล้ว
ครับ
แล้วทีนี้แต่แม่จะไม่สนับสนุนทางนี้เพราะด้วยความที่หนูเป็นผู้หญิง
อืม
แล้วทีนี้พอดีว่าหนูติดพอดีคือยื่นมาแล้วมันก็สามารถคะแนนหนูสามารถเข้าได้ค่ะถือว่าติดพอดี
ครับ
แล้วทีนี้หนูก็เลยไปคุยกับพ่อว่าแบบพ่อหนูขอเรียนนะ
ครับ ครับ
พ่อก็เลยบอกว่าโอเคหนูจะเรียนพ่อก็ไม่ได้ขัด เพราะว่าขอนแก่นก็มหาลัยที่ดีระดับต้นๆ
ครับ
ที่หนึ่งอะค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้หนูก็เลยต้องไปไฟกับแม่ค่ะ
อ๋อ ก็เลย
ใช่แต่แม่ก็ยอมเพราะว่าถ้าหนูชอบแม่ก็ให้เรียน
อื อันนี้ก็คือเหมือนกับว่า2รุม1ใช่ไหมครับคุณพ่อด้วยก็ให้คุณพ่อช่วยคุยได้
ใช่ ใช่ใช่ค่ะให้พ่อช่วยคุย
ครับ ตอนนั้นน่ะเรามีตัวเลือกอะไรบ้างก่อนที่ตัดสินใจสรุปจบที่คณะวิศวะ
ตัวเลือก ตอนนั้นหนูก็ด้วยความที่หนูเข้ามาในรอบที่สองใช่ไหมคะ
อืมครับ
หนูยื่นไปแค่เภสัชกับวิศวะ
อืม
แล้วทีนี้พอดีว่าคะแนนหนูอ่ะมันไม่ถึงเภสัช
อืม
แล้วหนูก็คะแนนถึงแค่วิศวะ
ครับ
แล้วหนูก็ติดหนูก็เลยเลือกเรียนวิศวะ
ครับ เลือกวิศวะเลย
<laughs> ใช่ค่ะหนูเลือกตอนนั้นเลยติดหนูก็เอาเลย
อื ม โอเคโอเคก่อนหน้านี้ยื่นที่ไหนมาบ้างครับ
ใช่ รอบพอหนูยื่นที่มทสค่ะวิศวะมทส
แล้วเป็นยังไงครับ
ก็ติดค่ะ
ก็ติด
ค่ะสัมภาษณ์ก็ติดแต่ว่าทางบ้านเขาบอกว่ามันแค่รอบแรก
อืม
ก็เลยให้
อยากไปลุยต่อในรอบต่อไป
ใช่ค่ะ
อืมครับก็เลยมาถึงรอบสองที่ม.ขอนแก่น
ใช่ค่ะ
เนาะ พี่อันได้รอบสองใช่ไหมอยากจะให้พี่อันพูดถึงการเตรียมตัวสอบของตัวเองสั้นๆหน่อยครับตอนนั้น
ค่ะ การเตรียมตัวสอบเหรอคะ
ใช่เมื่อตอนที่อยู่ม.ปลายจำได้อยู่เนาะ
ส่วนมากหนูไม่เป็นคนไม่ชอบอ่านหนังสือ
ครับ
จะเรียนมากกว่าก็เลยขอมาเรียนที่นี่แหละค่ะที่ DX ที่นี้
อืม
หนูก็เรียน DX ตอนม .5 ซัมเมอร์ม
ครับ
.5 แล้วก็ช่วงม .6 แล้วหนูก็เรียนพิเศษบ้างประปรายค่ะ
อืม
ก็ก่อนสอบก็สักประมาณ2เดือนก็อ่านส่วนมากตอน2เดือนหลังนี่จะพยายามทำข้อสอบให้ได้มากที่สุดค่ะเพราะว่าข้อสอบเท่าที่ดูๆแต่ละปีมันก็ไม่ได้ต่างกันมากมันก็พื้นฐานเดิมๆพยายามทำข้อสอบเก่าให้เยอะๆค่ะ
อืมครับรอบที่สองเป็นรอบที่ต้องใช้คะแนนในการยื่นเนาะ
ค่ะ
สมัยนั้นก็คือเราใช้คะแนนของวิชาสามัญ9สามัญ 9สามัญแล้วก็
เก้าสามัญ ค่ะ GAT PAT ค่ะ
กับ GAT PAT เนาะ
ค่ะแล้วก็เกรด
นี่ก็เป็นประสบการณ์หนึ่งนะครับในการเตรียมสอบคณะวิศวกรรมศาสตร์ม.ขอนแก่นของพี่อันนะครับอยากจะให้พี่อันฝากถึงน้องๆม.ปลายที่กำลังเตรียมตัวสอบอยู่ตอนนี้ว่าต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับสั้นๆครับ
อ่านหนังสือแล้วก็ทำข้อสอบเยอะๆค่ะ
ครับ
พยายามทำซ้ำๆให้จำได้ค่ะลองเป็นไปได้ก็พยายามตั้งเวลาด้วยก็ได้ค่ะแบบ fix เวลาเขาเรียกว่าอะไรนะคะแบบ
อืม จับเวลา
จับเวลาทำข้อสอบอะค่ะมันจะได้คุ้นชินกับที่เราจะไปเจอ
อืมครับ ครับ
ใช่
ครับนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับจากพี่อันที่เตรียมตัวสอบมาแล้วตั้งแต่อยู่ม.5 นะครับฉะนั้นแล้วน้องๆคนไหนที่กำลังอยู่ม.4 ม.5 ตอนนี้ชะล่าใจไม่ได้นะครับเป็นตัวอย่างหนึ่งในการเตรียมตัวสอบให้กับเรานะครับเดี๋ยวช่วงต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงกันเรื่องของการเรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์ของผู้หญิงนะครับว่าจะเป็นข้อดีหรือว่าข้อด้อยอะไรไหมในการเรียนนะครับก็เดี๋ยวมาเจอกันต่อในช่วงต่อไปครับ
TheAct สถาบันที่นักเรียนติดโควต้าและสายแพทย์มากที่สุดในภาคอีสาน พร้อมทีมคณาจารย์เก่งข้อสอบแม่น